สวัสดีจ้า มื้อนี้ซ้อแยมนะคะ ก็มีโอกาสพาไปร้านจวดคาเฟ่นะคะ บรรยากาศดีหลายค่ะ มื้อนี้ไปคนบ่ค่อยหลายปานใดจ้า ก็เลยมีซุ้มนั่งสำหรับพิกัดร้านนะคะ ก็อยู่ทางเลี่ยงที่จะออกไปกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะไผมาบ่ถืกกะปักหมุดมาเองเด้อพี่น้องเด้อฮอดซุ้มแล้วเฮาก็เบิ่งเมนูทำการสั่งอาหาร ว่าสิไปหลายเทื่อแล้วแต่ว่าคนหลายซุ้มนั่งก็บ่ว่างแล้วก็บ่ได้จองคิวไปนะคะ แต่มื้อนี้บ่ค่อยมีคนหลายปานใดจ้ามีโต๊ะว่างมีซุ้มว่าง ระหว่างที่เฮาท่าอาหารเฮาก็เก็บบรรยากาศมาฝากซุคนเด้อจ้าเด้อ ตอนนี้อาหารก็เริ่มทยอยลงโต๊ะแล้วจ้า อาหารรสชาติดี สั่งแล้วก็ลงโต๊ะแป๊บเดียวค่ะบ่โดนปานใดนะคะ นี่ก็ได้เค้กนะคะย้อนหลังวันเกิดมาหนึ่งชิ้นเนาะค่ะเนาะ เขียนว่า Happy Birthday ต่อไปเฮาก็สิ move เข้าไปห้องคาราโอเกะจ้ากะให้แม่กับลูกชายเพิ่นร้องก่อนเลย เอาร้องลงไปบัดนี้ห้องแอร์เย็นสบายแฮงค่ะ ข้างนอกแดดบ่เป็นหยังข้างในเย็นแฮงนี่ก็ถึงคิวเฮาแล้วเฮาก็ได้จับไมค์ร้องเพลงคือกันนะคะ เลือดศิลปินอยู่ในโตนะคะก็ฟังได้ก็ฟังฟังบ่ได้ก็ต้องฟังร้องเพลงเสร็จแล้วม่วนแล้วเฮาก็ถึงเวลาเดินทางกลับบ้านไปรับลูกแล้วเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้ก็มีเจ้าภาพน้องชายของโตดิฉันเองเด้อจ้าเด้อพาแม่กับเอื้อยมากินข้าวขอบคุณทุกการกดไลค์การติดตามกันเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่เบิ่งคลิปจบจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า